โอ้เหล็กหนามากเลยครับเป็นรถหุ้มเกราะนะ โอ้เป็นกำลังใจให้พี่ๆทหารนะครับนี่แนวหน้าของเรานะครับหน้าแนวของเรานะเจอเราแน่เนาะ <laughs> ลุยนี่แหละนะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ พี่ๆชาวรถขุดของเราด้วยนะครับผม
ไล่เลยไล่อ่าเพราะตรงนี้ดิน
สวัสดีครับผมสวัสดีครับอยู่กับผม Bang Keng รถขุดนะฮะ วันนี้ก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้พี่ๆชาวรถขุดนะครับผมทางจังหวัดตราดนะฮะนี่ แล้วก็พี่ๆทหารนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับ
ตามเนิน
มาถึงก็เช็คระบบน้ำระบบอะไรกันก่อนนะฮะ
เลนนี้ไม่เป็นไรแล้วเลนนู้นตก
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รถรุ่นนี้เป็นรถรุ่นอะไร นี่ครับ แท็กเตอร์ โอ้เหล็กหนามากเลยครับเป็นรถหุ้มเกราะนะ โอ้ ดู รถเคลียร์ทุ่นระเบิดนะนี่ และเป็นกระจกกันกระสุนแล้วก็เหล็กกันกระสุนนะฮะ อ่ะเป็นกำลังใจให้พี่ๆทหารนะครับนี่แนวหน้าของเรานะครับหน้าแนวของเรานะฮะ <laughs> นี่ครับแต่ละคนก็ เช็ครถก่อนนะก่อนจะลงงานก็เช็คน้ำมันเครื่องใช้อะไรก่อน นี่แหละครับผม อ่ะเป็น กำลังใจให้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะฮะ ชาวจังหวัดตราดนะครับผม อยากจะสนับสนุน นะฮะ ตรงนี้ก็กำลังขาดแคลนเรื่อง เครื่องใช้นะครับผม กับ ทำเกี่ยวกับพวกกับข้าวอะไรเงี้ยนะฮะนะฮะเกี่ยวกับพวกกับข้าวนะครับผม ก็ช่วยสนับสนุนได้นะครับผม เดี๋ยวต้องปาดทางก่อนนะเพื่อนๆ เดี๋ยวต้องปาดทางก่อนโอ้เละมากเลยครับ นี่ครับ กว่าจะมาถึงนะนี่ กว่าจะเข้ามาถึงข้างในได้นี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ อ๋อรถไถไปปาดทางก่อน มีทั้งแปดเก้านาวานะฮะทีมงานแปดเก้านาวาแล้วก็ ตีคุณช้างทีมนะฮะนี่ก็เป็นรถของพี่ตีคุณช้างทีมนะทาง ชำรากนะฮะ จังหวัดตราดของเราเองนะครับผม ส่วนซาเอ่อดูซานก็จะเป็นของ เอ่อกองทัพนะนะนี่ครับผม กองทัพของเรานะ นี่ครับนี่ ลุยแล้ว <laughs> แล้วพี่ นะ เดี๋ยวไปลุยหน้างานกันนะให้อุ่นเครื่องกันก่อนนะ เอาขับคันนี้เหรอ
<laughs> ผมอยากขับเฉย
มา เอานึกว่าขับคันนี้
ๆผมน่าขับเลย
โอ้ดูเหล็กหนามากเลยอะ
มันหุ้มเกาะอะ
เนาะ เออภายในหน่อย
ดูภายในกว้างขวางใหญ่โต ของ cat นั่นนี่
cat ใช่ไหม
ใช่ cat
โอ้ อันนี้เป็นกระจกกันกระสุนเปล่า
กันครับ
อู้
ยังหนาเลยสองชั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวดูครับดูข้างในหน่อย
เออ
นี่ครับ โอ้โหอันนี้คือรถเคลียร์ทุ่นระเบิดนะเพื่อนๆ อันนี้คือรถเคลียร์ทุ่นระเบิดนะครับผมนี่โอ้ เพิ่งเคยเข้ามานะครับ
ดีแปดดีแปด
ดี แปด ใช่ไหม
ใช่ครับ
อู้เหล็กหนามากเลยอ่ะ
ใช่กันถึง
โอ้ ดูดู
น่าขับเลย
เนาะ
ใหญ่
โอ้มีแอร์ด้วยนะ
พัดลมมาผมว่า
เพื่อน อ๋อพัดลมเปิดนะฮะนี่ เอาลอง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 ดู นี่ครับลองขยับดูเนี่ย
ไม่มีแจเลย
เป็นกระจกกันกระสุนอย่างดีเลย แล้วก็เหล็กหนานี่ถ้าเกิดไปโดนทุ่น ไปโดนทุ่นนี่อู้ อันนี้คือเหล็กหุ้มหุ้มกระบอกไฮดรอลิกนะฮะ คือเขาจะป้องกันการสะเก็ดระเบิดอะไรเงี้ยนะโอ้เหล็กหนามากเลยอ่ะ โอ้ นี่ครับ ของ ต้อง ของกองทัพของเรานี่ไม่ธรรมดานะนี่ใจให้นะครับผม พี่เพื่อนชาวรถขุดนะฮะแล้วก็ พี่น้อง ทางจังหวัดตราดนะครับผม นี่ที่นี่ก็คือชายแดน บ้าน เขาเรียกว่าธมดานะ บ้าน เขาเรียกว่าอะไรนะ บ้านสามสามหลังนะครับผมเป็นบ้านสามหลัง ตอนนี้ก็รอรอแดดหน่อยครับผมรอแดดหน่อย รอแดดนิดนึงนะฮะ อ่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ พี่ๆชาวรถขุดของเราด้วยนะครับผม